นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมนะโมพุทธายะยะอะสะ สุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะ สุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอส er, ะ Tanz. สุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะ สุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะ สุัมงจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะ สุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะ สุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะส, ouais. สุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะสุมัง,มงจะปาคะโ,โอมนโมพุทธายะยะอสะ สุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอ Summer. สะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะ สุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอะสะ สุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะ สุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอะสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอะสะ สุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะ สุมังจะปาคะโอมนะโมพุทธายะยะอะสะสุมังจะปาคะโอมนะโมพุทธายะยะอะสะสุมังจะปาคะโอมนะโมพุทธายะยะอะสะ สุมังจะปาคะโอมนะโมพุทธายะยะอะสะสุมังจะปาคะโอมนะโมพุทธายะยะอะสะสุมังจะปาคะโอมนะโมพุทธายะยะอะสะ สุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะ สุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะ สุม rain, ังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะ สุมังจะปาคะโอมนะโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนะโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนะโมพุทธายะยะอะสะ สุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะ สุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนะโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนะโมพุทธายะยะอสะ สุสมังจะปาคะโอมนะโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนะโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนะโมพุทธายะยะอสะ สุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะ สุมัง um pues mm nah จะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะ สุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะ สุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะ สุมังจะปาคะโอมนะโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนะโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนะโมพุทธายะยะอสะ สุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะ สุมังจะปาคะโอมนะโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนะโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนะโมพุทธายะยะอสะ สุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอะสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอะสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอะสะ สุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะ สุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะ สุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอะสะสุมังจะปาคะโอ,โอมนโมพุทธายะยะอะสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอะสะ สุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะาาอสะ สุมังจะปาคะโอมนะโมพุทธายะยะอะสะสุมังจะปาคะโอมนะโมพุทธายะยะอะสะสุมังจะปาคะโอมนะโมพุทธายะยะอะสะ สุมังจะปาคะโอมนะโมพุทธายะยะอสะ merger. สุมังจะปาคะโอมนะโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนะโมพุทธายะยะอสะ สุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะ สุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะโอมนโมพุทธายะยะอสะสุมังจะปาคะ